ตัวช่วยที่จะลดอาการแสบร้อนจากผิวไหม้แดดก็คือตัวนี้เลยนะคะ ใครสนใจเดี๋ยวเข้าไปดูในคลิปค่ะ ก่อนเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตามช่องภูพิคเมืองหละปูนไว้นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเคล็ดลับการดูแลตัวเองและครอบครัวโดยวิถีธรรมชาติค่ะ
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ช่องภูพิกละอองลำพูนเน้อเจ้า
สิ่งที่จะต้องเตรียมนะคะ ก็มีอะโลเวราเจลอยู่ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำผึ้งค่ะ ใส่ลงไปอยู่ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็จะเป็นนมสดอีก 1 ช้อนโต๊ะนะคะ เราใช้รสจืดค่ะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ในสูตรนี้นะคะ จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิวค่ะ ช่วยปลอบประโลมผิวและลดอาการระคายเคืองจากอาการแสบร้อนของผิวไหม้แดดนะคะ เหมาะสำหรับผิวที่แพ้ง่ายค่ะ เจลว่านหางจระเข้นะคะ จะมีวิตามินแร่ธาตุและก็น้ำค่ะ ที่จะช่วยปรับสภาพผิวหลังโดนแดดไหม้นะคะ ค่อยๆ ปรับให้ผิวนุ่มนวลขึ้น แล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิว น้ำผึ้งมีสารต้านอนุมูลอิสระอยู่หลายชนิดเลยนะคะ ซึ่งมีประโยชน์ต่อผิวพรรณมากค่ะ ช่วยป้องกันผิวจากแสงแดด และลดการอักเสบของผิว ทำให้ผิวชุ่มชื้นนะคะ นมสดนะคะ อุดมไปด้วยไบโอติน และก็วิตามินอยู่มากมายเลยนะคะ ช่วยเพิ่มคอลลาเจนให้กับผิวค่ะ ช่วยเรื่องริ้วรอย ทำให้ผิวเฟิร์มกระชับนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวดูกระจ่างใสค่ะ วิธีใช้นะคะ ใช้แปรงหรือว่าสำลีแผ่นนะคะ ไปจุ่มส่วนผสมค่ะ ทาบริเวณที่แสบร้อนหรือว่าไหม้นะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 15-20 นาที แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดค่ะ ในสูตรนี้นะคะ แนะนำให้ทำใหม่ๆ สดๆ ใช้ครั้งต่อครั้งนะคะ เพราะว่าส่วนผสมเป็นนมสดค่ะ อาจจะเสียง่ายค่ะ และก็สูตรนี้นะคะ ทำสัปดาห์ละ 2 ครั้งค่ะ ใครที่มีผิวที่ไหม้แดดนะคะ ลองทำดูค่ะ ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เวลาเราลงคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรา ไว้พบกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องภูพิกละอองลำพูนเน้อเจ้า